มาล้างแว่นกันแดดด้วยกันนะครับ หลักๆแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับที่จะสัมผัสตรงแก้มนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับจมูกแล้วก็ ตรงเลนส์นะครับ ที่จะเห็นใช่ไหมว่ามันมีคราบอยู่ ตรงนี้ครับมันจะเป็นคราบไขมันจากจากครีมจากครีมกันแดดนะครับ แล้วก็พอมันสัมผัสหน้านะครับ มันก็จะทำให้ มีปัญหาเนาะ
เพราะเราต้องการจะล้างนะครับคราบไขมันออกนะครับ ฉะนั้นเราถึงไม่ควรจะ ใช้สบู่นะครับผม เพราะว่าส่วนผสมหลักของสบู่นะครับก็คือมาจากไขมัน ฉะนั้นเราถึงต้องใช้น้ำยาล้างจานนะครับ เพราะว่าน้ำยาล้างจานถ้าเราดูนะครับ จะเขียนว่า มีส่วนผสมในการขจัดคราบไขมันนะครับ นี่คือเหตุผลที่เราต้องใช้นะครับ ผลิตภัณฑ์ล้างจานนะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ มาถึงวิธีการล้างนะครับ อย่าเทน้ำยาไปโดยตรงที่เลนส์นะครับ เพราะว่าปกติแว่นกันแดดหรือแว่นสายตานะครับ จะมีการเคลือบสารกันรอยไว้อยู่ โอเคครับ ในที่สุดก็มาถึงขั้นตอนการเปิดน้ำล้างนะครับ เราจำเป็นจะต้องให้น้ำไหลผ่านนะครับ เพราะพวกคราบเหงื่อครับ มันจะไปอยู่ตามซอกของเลนส์นะครับผม แล้วก่อนหน้าจะล้างเราควรจะล้างมือนะครับ เพราะผิวหนังของเราอะครับ จะมีน้ำมันนะครับ เป็นส่วนประกอบอยู่แล้วนะครับ เวลาจับจะเป็นคราบ ฉะนั้นเราล้างก่อนนิดนึงนะครับ ให้มือเราไม่มีคราบน้ำมัน แล้วเราก็เอามือเนี่ยครับ ถูไปที่เลนส์ที่ตัวแว่นนะครับ มันจะมีคราบอยู่ตามซอกต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเรานานๆล้างทีนะครับ มันก็จะไปอยู่ตามพวกข้อต่อต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมทำการตลาดให้กับร้านแว่นตา ก็จะรู้ว่าปกติเวลาแว่นส่งกลับมาที่ร้านนะครับ ถ้าแค่ถอดแล้ววางเฉยๆครับ มันจะมีเป็นคราบขี้ไคลอะไรเงี้ยครับ อยู่ตามซอกนะครับ ตรงนี้เราก็เปิดน้ำนะครับ เพราะว่าสิ่งสกปรกเหล่านี้ถ้าเกิดโดนน้ำก็จะค่อยๆอ่อนตัวแล้วก็หลุดออกมานะครับผม โอเค เราต้องหยด น้ำยานะครับลงที่มือนะครับ ผมอย่าหยดตรงไปที่ตัวเลนส์เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้น้ำยาที่เคลือบกันรอยนะครับ หลุดออกได้นะครับผม ฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือว่าหยดใส่มือนะครับ ทำให้เจือจางนิดนึง แล้วเราก็ถูลงไปตรงบริเวณแว่นนะครับผม คนที่ใส่แว่นตาอยู่แล้วก็คงจะรู้นะครับว่าไม่ควรจะทิ้งน้ำหนักนะครับ ไปที่กรอบแว่นมากเกินไป เดี๋ยวจะทำให้กรอบเสียทรงนะครับ แต่สำหรับพี่เซียนที่ใส่แว่นอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงเนาะ ก็น่าจะรู้ว่าล้างแว่นนะครับ ก็ล้างเบาๆนะครับ ค่อยๆถูนะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำยามันเข้าไปโดนพวกคราบต่างๆ ให้มันอ่อนตัวนะครับ ก็ไม่ต้องถึงขั้นกับแงะนะครับ เพราะว่าถ้าเราล้างนะครับ สัก สามวันครั้ง อาทิตย์หนึ่งสองครั้งนะครับ พวกคราบต่างๆนะครับ ก็จะจะหลุดออกมาเองจากการล้างบ่อยๆนะครับผม เพราะคราบพวกนี้มันจะเป็นคราบฝังแน่นนะครับผม อยู่แล้วถ้าไม่ได้ล้างเป็นระยะเวลานาน แล้วก็เปิดน้ำนะครับ ให้น้ำผ่านสักพักหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็ทำ นะครับ เปิดน้ำผ่านสักหนึ่งนาทีครับ โอเค หลังจากล้างเสร็จแล้วนะครับ อย่าปล่อยให้แว่นแห้งเองนะครับ เพราะว่าคราบน้ำนะครับ จะเกาะนะครับ เป็นรอยนะครับ อยู่ที่ที่เลนส์นะครับ จะต้องเช็ดนะครับ ซึ่งผ้าเช็ดแว่นปกติมันก็จะมีอยู่ในกล่องแว่นอยู่แล้วนะครับ แต่ในกรณีนี้อาจจะต้องใช้สองผืนนะครับ ผืนแรกเช็ดตอนเปียกนะครับ แล้วก็อีกผืนหนึ่งนะครับ ก็เช็ดตอนที่มันมันหมาดๆนะครับ เพื่อให้มันไม่เป็นคราบนะครับ ซึ่งก็คุณอ้อมมีแว่นอยู่หลายอันนะครับ ก็พี่เซียนก็เอามาใช้ได้ทั้งสองอันเลยครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ยังไงปอยขออนุญาตฝากให้พี่เซียนดูแลแว่นคุณอ้อมนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าปอยอยู่ใกล้ๆปอยก็อยากจะไปล้างเอง แต่ว่าดูจากเวลาแล้วน่าจะเว้นช่วงกว่าจะเจอกันนาน ก็คุณอ้อมก็เลยอยากให้กวนพี่เซียนช่วย ช่วยล้างให้นิดหนึ่งยังไงขอบคุณมากครับพี่เซียน